ซอยจุเนื้อตำกุ้งสด กุ้งเต้น หมึกช็อต หรือเมนูกึ่งสุกกึ่งดิบ อย่างเมนูทะเลดองซีอิ๊ว และอีกสารพัดเมนูดิบของโปรดใคร ต้องระวังหกโรคอันตรายนี้ด้วยนะคะ หนึ่ง โรคไข้หูดับ เกิดจากหมูที่ติดเชื้อที่ชื่อว่าสเตปโตคอคคัสซูอิส โดยพบในหมูที่กำลังป่วย หากสัมผัสหรือบริโภคหมูแบบดิบๆ ก็อาจส่งผลทำให้เกิดการติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมอง ซึ่งจะมีอาการมีไข้สูง เวียนหัว คอแข็ง อาเจียน หูหนวกถาวร หรือถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ สอง โรคแบคทีเรียกินเนื้อคน หรือแบคทีเรีย วี บี โอ เป็นแบคทีเรียที่พบในทะเล สามารถเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ผ่านการว่ายน้ำ ดำน้ำ หรือกินอาหารทะเลดิบหรือปรุงไม่สุก อย่างหอยนางรมค่ะ สาม โรคแอนแทรก เกิดจากการบริโภคเนื้อวัว เนื้อควายดิบ หรือกึ่งสุกกึ่งดิบ ที่ติดเชื้อแอนแทรก ซึ่งเป็นเชื้อที่แพร่ระบาดมากในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด โดยเฉพาะในสัตว์เคี้ยวเอื้องที่กินหญ้าเป็นอาหาร ในกรณีที่ติดเชื้อร้ายแรง ก็อาจถึงแก่ชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือดได้เลยค่ะ สี่ โรคติดเชื้อซาโมเนลลา เกิดจากการบริโภคเนื้อไก่ดิบ เนื้อหมูดิบ ไข่ดิบ ที่ปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียซาโมเนลลา ส่งผลทำให้เกิดการติดเชื้อเกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย เวียนหัว เป็นไข้ หนาวสั่น ห้า โรคพยาธิตัวจี๊ด เกิดจากการบริโภคเนื้อสัตว์ที่มีตัวอ่อนของพยาธิเข้าไปค่ะ ซึ่งพบมากในไก่ดิบ ปลาน้ำจืด พยาธิก็จะค่อยๆเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัยในกล้ามเนื้อ และส่งผลทำให้เกิดอาการคัน บวมแดง มีอาการบวมๆยุบๆเคลื่อนที่ได้ เจ็บแปรบจี๊ดๆ ซึ่งหากพยาธิไชขึ้นตา ก็อาจทำให้ตาบอดหรือสมองอักเสบได้ค่ะ หก โรคพยาธิตืดหมู เกิดจากการบริโภคเนื้อหมูดิบที่มีพยาธิตืดหมู โดยสามารถสังเกตได้ไม่ยากค่ะ จะมองเห็นเป็นเหมือนเม็ดสาคูแทรกอยู่ตามเนื้อหมู แต่หากเราเผลอบริโภคเม็ดสาคูนี้เข้าไป ซึ่งในนั้นจะเป็นตัวอ่อนของพยาธิ จะเข้าไปเติบโตในลำไส้ค่ะ ความแซ่บนัวถูกปากถูกใจจากอาหารดิบๆ ก็อาจจะเป็นความอร่อยที่ไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่ค่ะอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงได้ในอนาคตอย่างที่คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ การดูแลสุขภาพโดยการรู้จักเลือกทานอาหาร รู้ไหมคะ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆลงได้มากเลยค่ะ มาปรับพฤติกรรมการทานเพื่อลดความเสี่ยง และหาตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลการทำงานของร่างกายให้แข็งแรง สุขภาพดีอย่างตรงจุดกันค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ในรูปแบบสารสกัดเข้มข้น เน้นปรับสมดุลของร่างกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า